สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับในทศวรรษนี้นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับคลิปเต็มๆนะที่ผมได้ ทำการแปลเรียบเรียงมานะครับจากมุมมองของคุณเดวิดฮันเตอร์นะครับซึ่งเป็น Contrarian นะ Macro Strategist นะครับหรือว่าเป็นนักยุทธศาสตร์นะครับมหภาคนะในการมองต่างมุมนะครับนะประสบการณ์กว่า สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ โดยที่เขามองว่าในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะ สิบ ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ทางเศรษฐกิจการเงินนะครับมันจะเป็นการสิ้นสุดวัฏจักรเงินฝืดนะแล้ววนกลับมาเป็นวัฏจักรเงินเฟ้อนะครับอันนี้ก็จะเป็น คลิปที่ผมโฟกัสนะลงไปเฉพาะจุดนะครับถึงเรื่องของเงินเฟ้อนะครับนะถึงเรื่องของวัฏจักรวงรอบเงินเฟ้อที่กำลังจะวนกลับมารอบใหม่หลังสิ้นสุดเงินฝืดรอบนี้นะครับในช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเงินเฟ้ออาจจะพุ่งสองหลักส่งผลยังไงครับ ส่งผลเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคราคาพุ่งสูงนั่นเองนะครับ โดยคุณเดวิดฮันเตอร์นะครับนะได้พูดถึงว่าถ้าย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มของตลาดกระทิงโลกที่เริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะครับเมื่อออกมาจากการถดถอยของต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงการขึ้นลงของเงินเฟ้อ ซึ่งในช่วงนั้นนะครับเงินเฟ้อเนี่ยเข้าใกล้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมันเป็นสิ่งที่ยากเย็นจริงๆที่จะมองไปข้างหน้าที่จะสามารถสยบเงินเฟ้อได้ แต่พอล วอลเกอร์นะครับในขณะนั้นที่เฟดเนี่ย เขาก็ได้เปลี่ยนนโยบายที่ถูกขับเคลื่อนด้วยอัตราดอกเบี้ยอย่างมากไปสู่การลดต่ำลงนะครับและนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรที่นำมาใช้ เรียกว่าใช้ยานะยาที่มันเป็นยาขมอะนะที่จะทำลาย ไอ้ปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อลงและดึงเงินเฟ้อให้ต่ำลงจาก ยี่สิบ ไปที่ หนึ่ง ในขณะนี้นะครับนะซึ่งในขณะนี้มันเข้าใกล้ศูนย์ ใช้เวลามากกว่า สามสิบแปด ปีถึง สามสิบเก้า ปีนะครับและปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เนี่ยก็เป็นปีเริ่มต้นของตลาดกระทิงโลกของหุ้นต่างๆซึ่งบางทีไม่มีใครทราบว่าณเวลานั้นนะแต่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆวงรอบวัฏจักรที่เคลื่อนลดต่ำลงของเงินเฟ้อและโดยการเคลื่อน ลดต่ำลงของเงินเฟ้อเขาก็รวมถึงได้เคลื่อนลดต่ำลงของอัตราดอกเบี้ย จาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพันธบัตรระยะยาวไปเหลืออยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และพันธบัตร สิบ ปีนะครับก็คล้ายคลึงกันนะมันลดจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เขาบอกว่าเรากำลังใกล้ที่จะสิ้นสุดนะของวงรอบของเงินฝืดนั่นเอง นะครับนะเข้าใกล้ มาที่เงินเฟ้อ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และอัตราดอกเบี้ยนะครับเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่นะครับเขาก็มองเห็นว่านะ เฟดนะครับนะบัญชีงบดุลของเฟดเนี่ยที่สูงกว่า เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ในขณะนี้นะเขาบอกว่าก่อนสิ่งนี้จะจบลงเนี่ยหมายถึงว่าในช่วงสิ้นปีหน้านะครับที่เขาคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ย นะครับบัญชีงบดุลจะขึ้นสูงไปถึง ยี่สิบ ล้านล้านดอลลาร์หรือบางทีอาจจะสูงกว่านั้น นะดังนั้นเนี่ยมันจะมีสภาพคล่องจำนวนมากที่ถูกปั๊มอัดฉีดเข้าไปส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปหลังจากที่มันเกิดความเสียหายขึ้นแล้วนั่นเองนะเพื่อจะตอบสนองต่อการร่มนะปัญหาการร่วงการล่มของตลาดทุนนะตลาดหุ้นเนื่องจากว่าการร่วงล่มเนี่ยที่จะมาอย่างรวดเร็วและรุนแรงนะพวกเขาก็จะรักษาการปั๊มเงินปั๊มเงินเข้าไปจนกระทั่งในที่สุดนั้นก็จะทำลายเรือก็คือทำลายระบบนี้เองนะครับ เป็นการล่าช้าตามหลังนะที่ยาวนาน ที่เมื่อเงินที่คุณจัดวางเข้าไปสู่ในระบบเปลี่ยนไปสู่กิจกรรมและการเติบโตทางเศรษฐกิจและยิ่งล่าช้าตามหลังยาวนานไปมากกว่านั้นที่เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนไปสู่เงินเฟ้อนะครับเพราะว่ามุมมองของเขาคือการพิมพ์เงินเนี่ยก็คือเกิดล่าช้านั่นเองนะเพราะว่าเป็นเป็นการ response หรือการตอบสนองเมื่อเกิดปัญหาขึ้นแล้วและเงินกว่าจะเข้าไปเพื่อซ่อมแซมนะปัญหาเศรษฐกิจการเติบโตเศรษฐกิจเนี่ยมันจะช้าใช้เวลาหลายปีแล้วกว่าจะไปถึงการวัดเงินเฟ้อนะครับนะไปถึงมือประชาชนก็ยิ่งช้าไปใหญ่เขาบอกดังนั้นมันจะใช้นะเวลาในการออกจากเงินฝืด สองถึงสาม ปีบางทีอย่างน้อยที่สุด สอง ปีนะที่จะมองเห็นเงินเฟ้ออย่างมีความหมายสำคัญคุณจะเริ่มได้รับการกลับไปสู่เขตแดนด้านบวกอีกครั้งบางทีเร็วที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง แต่ในเทอมของเงินเฟ้อที่ เรากังวลเกี่ยวกับสิ่งนั้นเนี่ยที่เกินกว่า สองถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันอาจเป็นไปในปี สองพันยี่สิบสาม ที่เราจะเกินสิ่งนั้นและถัดมานะครับมันอาจจะเริ่มต้นที่จะเคลื่อนไหวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วมากขึ้นและภายในปี สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นะครับคุณอาจเห็นเลขหลักเดียวที่สูงหรือกำลังมุ่งไปสู่ตัวเลขสองหลักเนื่องจากว่าเมื่อสิ่งนั้นตามมาทันคุณจะเห็นเงินเฟ้อเคลื่อนไหวสูงขึ้นในอีกด้านหนึ่งของกราฟอย่างรวดเร็วมากในช่วงเวลาแต่ใน สองถึงสาม ปีแรกของการออกจากสภาวะเงินฝืดจะเป็นการเคลื่อนไหวแบบค่อยเป็นค่อยไปย้อนกลับไปสู่เงินเฟ้อนะครับนะมีการเปลี่ยนจากวัฏจักรเงินฝืดไปเป็นเงินเฟ้อในช่วงกลางนะครับนะของทศวรรษนี้คือ สองพันยี่สิบห้า นะครับเงินเฟ้อจะเริ่มพุ่งทะยานออกจริงๆเขาคิดว่าณจุดกึ่งกลางของทศวรรษในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก คือยามที่เศรษฐกิจเริ่มที่จะร้อนแรงเกินไปจริงๆคล้ายคลึงมากนะครับกับทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และสิ่งนั้นคุณสามารถมองเห็นเงินเฟ้อจะเคลื่อนไหวอย่างฉับพลันเข้าไปสู่ตัวเลขสองหลักนะครับสิ่งที่คุณเดวิดฮันเตอร์มองเห็นก็คือว่า นะวงรอบของเงินฝืดนะในช่วง สามสิบแปด สามสิบเก้า ปีเนี่ยกำลังใกล้สิ้นสุดภายในช่วง สองถึงสาม ปีนี้นะครับแล้วจะกลับเข้าสู่วงรอบของเงินเฟ้อรอบใหม่คล้ายๆกับที่เกิดในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบ ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ช่วงนั้นจะมีเงินเฟ้อนะครับค่อยๆไต่สูงจนขึ้นไปสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะก่อนที่เขาจะกลับทิศทางก็คือสิ้นสุดวงรอบของเงินเฟ้อในเมื่อเมื่อ สามแปด สามเก้า ปีแล้วนะครับเราค่อยๆดอกเบี้ยก็ลดต่ำลงเงินเฟ้อก็ลดต่ำลงมาเรื่อยๆในตลอด สามแปด สามเก้า ปีนั่นเองนะก็เขาบอกว่าอันนี้เป็นตลาดเอ่อเขาเรียกว่าตลาดกระทิงของโลกนะเพราะเขามองวงรอบใหญ่นะเขามองว่าช่วง สามแปด ถึง สามเก้า ปีที่ผ่านมาเป็นช่วงของเขาเรียกว่าเอ่อดอกเบี้ยต่ำนะครับลดต่ำเรื่อยๆเป็นช่วงของ เอ่อเงินฝืดแต่ว่าพอสิ้นสุดเงินฝืดจะกลับเข้าสู่เงินเฟ้ออย่างรวดเร็วนะครับคาดว่าจะ เริ่มเห็นนะยังมีนัยยะสำคัญในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่ามันจะเริ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะอาจจะเป็นตัวเลขสองหลักเนี่ยใน ช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเงินเฟ้ออาจจะพุ่งสองหลักซึ่งจะเป็นเป็นผลดีนะต่อสินทรัพย์บางประเภทเช่นทองคำนะครับทำให้ราคาทองคำเนี่ยขึ้นสูงไปมากกว่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ต่อออนซ์บวกนะนั่นคือสิ่งที่คุณเดวิดฮันเตอร์มองเห็นแต่งั้นเองเนี่ยนะสำหรับพวกสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆนะก็ต้องระวังฮะมันก็ขึ้นสูงด้วยนะพวกสินค้าอุปโภคบริโภคนะพวกเชื้อเพลิงต่างๆนะครับนะจึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับอันนี้เป็นบทที่มาโฟกัสถึงเรื่องของมีการเปลี่ยนแปลงจากวัฏจักรเงินฝืดที่จะสิ้นสุดลงพลิกกลับไปเป็นวัฏจักรวงรอบของเงินเฟ้อใหม่ นะในช่วงประมาณกลางทศวรรษนี้นะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามและศูนย์ช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ